โอ้ โอ้ อยากหักได้วะ โอ้ โอ้ตายตายตาย โอ้กูจะออกสวนยางมาไหวแล้ววะ โอ้ยเมื่อคืนหนักขนาดเลยตายตายตาย พ่อหนิงย้อนพ่อหนิงกันละ อาดจัดหนัก
โอ้ยเจ้าของงัวมันไปไสน้อบาดนี่ โอ้ยมันตื่นแล้วบ่อยู่ไสวะ เมาเมื่อคืนนี่เมาหนักเลยวะเมื่อคืนนี่
โอ้ โอ้คือปวดหัวเลยวะ ตายตายตาย โอ้ โอ้เอาผู้หญิง ว่าจะมาตอนไหนนี่ ฮะ
หากนมานี่แล้ว
โอ้ตาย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  เมาเลยเมื่อคืนนี่
เมา เมาข้างอยู่นี่เมาข้างมีแนวถอนบ่
ไม่ไหวเลย มันโถ
<laughs> อยากถอนนี่
มันจะฝังอะไรคนไม่ไหวเลย
โอ้ยถอนจากเนี้ย
โอ้ยเมื่อคืนนี่โซดแจ้ง
นั่นเห็น้บ่บาน
โอ ย จำจำยังได้อยู่เมื่อคืนนี่
อยากแล้วกินอย่างเดียว
จำไม่ได้อีก
กินอย่างเดียว
จำเขาไม่ได้นี่เมื่อคืนนี่เจ้าจ้างเด็กดิ่งมาหาคนบุญ
นั่น
คอยบอกแล้ว
เฮ็ดอะไรบาทเนี่ย
จังไดอะมันนี่เซ็กบินมาสามหมื่นกว่าไปเลยเนาะ
ไอ้เงินพ่อบ่จ่ายบ่มีเงินดิ
ก็พอจังไดจะอันก็บอกว่าเส้นไว้เนาะ
นี่
อืมเส้นไว้สามหมื่นหมดแล้ว
เซ็นไว้
อืม
ก็ไปเบิกเจ๊อันหมดแล้ว
เออบอกว่ากินโลดบอกไว้ข่อยเมาแห้งกูเจ็บหัวเมื่อคืนถือเราสีเราขาวต่อกัน
นี่นี่นี่ อืม
หน้าหลังนี่เมื่อคืนนี่ โอ้ตายตายไปไปไปหานั่งเถียงเลย
ตายแล้วบัด เซ็งเด้ เซ็งเด้กูบ่น่าเลยกูบ่น่าเลยกูบ่น่าเชื่อเลยสามแสนกูหายวับไปกับตา แม่ง หนี้กูได้จั่งใดวะ เซ็งเด้ โอ้ อุตส่าห์ดีใจได้เงินสามแสน ให้เงินผัวไปอีกแทนที่สิได้เงินสามแสนเสียเงินพันอีกกูเมื่อวานนี่ โอ้
โอ้มือขึ้นกับมวนนี่เลยเนาะ
หมดแล
บ่ได้ไป้โดนเนาะมันปานปล่อยผีเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ
วเออ อืม
อ้าว ไอ้ยังอ่านคือดังเสาอย่างน่ะ ฮะ
อิหยัง
แล้วสิดีใจเนาะไอ้เนาะ
อ้าวอยู่มาขอเงินไปถอนอีกได้เนี่ย
เออขอเงินไปถอนได้น่ะ
ฮะ
สิขอเงินไปถอนได้น่ะ
เดี๋ยว
โอ้มานั่งกันซะมามามีหยังสิเว้าสู่ฟัง
โอ้ เอ้ามันยังเงาวะ
นี่หยัง
นั่งนั่ง ไปยัยหนิงนั่งเจ้าปวดแข้งปวดขาบ่เมื่อคืนเป็นได ถามข่าวดู
โอ้ยเนาะไอ้เนาะ
เออ เออครับ
โดนๆสิไปเทื่อเนาะ
เออ
ม่วนคือหยังนี่เอ้ยปัดปล่อยผีไปเลยเมื่อคืนนี่ เต้นพ่อใหญ่เต้นจนลืมปวดเข่าพ่อใหญ่นี่
อืม
ติ
เต้นหน้าเต้นหลังอยู่
เออ
พามันไปใส่มาหมดเลย
โว้ย ก่อนสิไปร้านอาหารเมื่อคืนนี่ไปนั่งอยู่ร้านยายนกเนาะ
หายนก
เบิดเหล้าสามขวดไง
เฮ
เบิดหลายวันไหนบัด
้ย
จักท่านไปถามเราอยู่เส้นไว้บอกว่ามีเจ้าจะไปจ่ายให้คอยจะไปเส้นไว้เงินให้เมื่อวานนี่สองพันเกือบบ่พอ
เขาเช็คบิลมาให้แล้วติ
บ่พอแล้วนะ
ยังจ่ายให้เด้อร้านยายนกนั่นน่ะ
เออ
แล้วก็ไปใส่ต่ออีกบัด
ร้านหน้าปากซอยไปแล้ว
หน้าปากซอย
ต่อ เออ
เบิดอีกจักบาทบัด
สามหมื่นเมื่อคืน
สามหมื่น
อือ
ร้านยายนกอีกบ่รู้
ร้านยายนกอีกบ่รู้เขาเล่าเก๋พวกนี้สั่งเด็กดิ่งมาสี่คนห้าคนหมู่เนาะ
ก็เลยเบิดสามหมื่น
อื ก็บอกเคยบอกเราอยู่จ้างมา
โอ้
นี่
หลายเด็กดอกเด็กดิ่งนะบ่นี้บ่
มันถอนเลยเกียร์ถอนอยู่นี่
ไปจ่ายให้เด้อบ่นี้เด้อ
เออบ่ยากอันนั้นน่ะเดี๋ยวสิบอกสู่ฟัง
เว้าหยังอีก
เงินถือเลขเมื่อวานนี่
เป็นหยัง
เจ้ามือหนี
หือ
ฮะ
เจ้ามือหนีกูแล้ว
ก็ว่าซั่นละบาทนี่เฮ็ดจังได๋บัด
เจ้ามือหนี
กูสูนอยู่นี่เออเงินสามแสนนั่น กูโทรไปปิดเครื่อง หามึงเอ้ยเงินสามแสนกูหายวับไปกับตา
ว้าย
ไอ้ไหนละบาทนี่
สามหมื่นเห็นได้หรือเปล่านี่
ใส่ละบาทนี่โจกขี้ยางขายเท่านั้นแล้วมันยี่ห้อบ่ล่ะในโซนเนี่ย
จกขี้ยางจะพ่อยังมีสามสี่เบ้านึงจกบ่
สามหมื่นมาตีไปเส้นเขาไว้นะ
สามหมื่นน่ะไม่ถึงสั่งเด็กดิ่งมาสี่หาคนเนาะโอ้ตายบาดเลย
โอ้ ซอยเหลียไปได้แล้วเด้อบัดนี้พากันหาไปจ่ายเองเด้อ ไป กูกะพอแห้งกันละไป
จังไดล่ะไอ้บัด
เฮ็ดได้ละบาทนี่
สามหมื่นกว่าบ่ได้บัดนี้
อืม
คนละครึ่งแล้ว
ยาง โอ้ยที่เครื่องยังไง
เอ้าไปนำกันเนาะ
ว่าแล้วมันส่งแปลกๆเมื่อวานนี่ไม่ใช่มึงบอก สามแสนมัน ถือกี่หลีถือแล้วเจ้ามือหนีบุ
เฮาถูกหลอก
เออ หลอกได้ฮะ
โอ้ตายสามหมื่น
เออเฮ็ดจังไดบาท
บ้านร้านยายนกอีกบัดนี้
โอ้ย
ตาย คนครึ่งบ่ได้ติ
บ่ได้แล้ว
โอ้ย
ขายงัวนั่นแหละเนี่ยเนาะ
ขายงัวติ
เออ
มันพอสองพันห้าบ่งัวนี่
ตาย
แม่นบ่ล่ะอ้าย
อืม
มันหลายตัวอยู่เนี่ยเนาะ
อืม
โอ้ตายถึงเมียตัวเด้อนี่
เออ
ข่อยว่าเลยเมื่อวานส่งกินเหล้าส่งคิ้วๆเหล้าก็ได้ เหล้าขาวจังหวัดใดเนาะข่อยว่าอยู่น่ะ
เออ
โอ้ตายตายตาย
เฮ็ดได้
สามหมื่นกว่า โอ้ เมื่อยใจเด้บัดนี้ คนครึ่งก็บ่ได้ติ
สิเอาหยังมาเคิงบ่มีหยังขาย
เมียเจ้าหูอีกถือให้อีก
เออ
ไปจะไปตักขี้งัวเฮา สอบละห้าสิบก็ได้หลายสอบอยู่ดอก
สอบละห้าสิบจ่ายสามหมื่นนี่นะ ไปขายงัวพร้อมกับที่พ่อบ่บุ สามหมื่นขายแต่ขี้งัวตาย
รถห้างก็จำได้บ่รถกระบะห้างไหม
ไปเบิ่งดูเอานี่มาเบิ่ง
เอามาสิมานี่ซะเบิ่งมานี่มา เอาไปจำหมดเลยวะ
นี่ละ
เขารับจำเด้
นี่ละไอ้หนทางสุดท้ายแล้วเนี่ย
แม่นบ่เอาแต่แม่นจำคันนี้ข่อยสิขี่คันไหนล่ะบัดนี้
เออ ฮะ
แม่นจำคันนี้ข่อยสิขี่คันไหน
บ่ต้องขี้แล้วบ่ได้ขี้แล้วเนาะ
โอ้
เอาใส่นี่เขาตัว
ไฟแนนซ์มันจะตีพอสองพันห้าบ่นี่ ฮะ ประกันก็บ่มีได้ขาดได้ประกันโลดนี่
หนักอยู่ดิหนักอยู่ดิ
สร้างสั่งขาย สร้างว่าจะไร
หนทางสุดท้ายได้ดิ
หนทางสุดท้ายแล้ว
เออจะเอาหยัง
โอ้ ยงัวก็ขายบ่ได้มันขายงัวเมียก็ให้อีก
อืมขี้ยางก็บ่มีนี่
เป็นขายงัวก็เมียก็ให้หูจังซี่บ่ไปดีกว่าเมื่อวานนี่เนาะส่งแปลกๆข่อยว่าอยู่ ไปไปสิไปลองถามไฟแนนซ์เบิ่งไปขายได้พอจักบาทไปไปไป
ไปตรงนี้
โอ้